สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้ อี พี นี้มาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนโช้คไปแล้วโช้คสั่นอ่าบ่แม่น <laughs> บ่แม่นโช้คสั่นพี่น้อง เอฟ ซี เปลี่ยนโช้คไปแล้วโช้คแข็งนะครับโช้คแข็งกระด้างไม่นิ่มไม่นวลโช้คหักนะครับมันเกิดมาจากสาเหตุดังต่อไปนี้เวลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปซื้อโช้คนี่สังเกตเบิ่งบูชนี่ สังเกตเบิ่งบูชฝั่งนี้มันเสมอกันกับขอบเด้อฝั่งนี้มันเสมอกันกับขอบนะครับอ่าเสมอกันกับขอบนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่มันจมลงไปแบบนี้นะครับมันจมลงไปแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย เวลาที่เราไปขันประกอบเข้ากับตัวรถหู หูโช้คที่อยู่ตัวรถบีบปั๊บบีบใส่บีบโค้งเหล็กเนี่ยบีบโค้งเหล็กมันขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไม่ได้ แข็งกระด้างครับโช้คแข็งกระด้างแกน ขาดแกนหักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องพิจารณาเรื่องนี้นำเด้อนะครับอ่าอย่าไป โทษว่าไอ้สปริงโช้คมันแข็งนะครับบางที่มันพลาดอยู่ตรงนี้ตรงบูชเนี่ยนะครับอ่าโช้คตัวนี้เจอทั้งสองด้านเลยนะครับเห็นบ่เนี่ย นะครับบูชมันสั้นทั้งสองด้านเลยทั้งซ้ายและก็ขวาเนี่ยทั้งบนแล้วก็ล่างเห็นบ่เนี่ยมันสั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่เอามาเล่าสู่ฟังเด้อ